ฝ่ายปฏิคมดูแลเสิร์ฟน้ำเย็นๆให้แก่ผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลศพของน้องสุดาวรรณดวงจิตดีหรือน้องอุนะครับ นะครับแล้วก็โรงเรียน ปริยัติธรรมในธรรมวลีหรือทุนของมอบให้กับโรงเรียนวัดนะครับการมอบให้กับโรงเรียนวัดเป็นตัวแทนเข้าถวายต่อพระอาจารย์เลยนะครับแล้วก็ มอบให้กับศูนย์เด็กเล็กบ้านคุณสตึงนะครับ ก็ให้ท่านใดท่านหนึ่งเป็นตัวแทนเพราะว่าทางเจ้าภาพเพิ่ง มีจิตอันเป็นกุศลตั้งใจ ประวัติ แต่อย่างใดนะครับไม่ได้แต่เป็นประวัติแต่อย่างใดก็คงจะใช้แบบหลักการตามท้องถิ่นนิยมแบบเรียบง่ายก็แล้วกันนะครับ วารีมหาวีโรขึ้นพิจารณาผ้าบางสกุล ขึ้นต่อไปเรียนเชิญคุณแม่เด่นไม้จันดี คุณพ่อทวินยอดชิด คุณพิชาติยอดชิด คุณถวันยอดชิด ขึ้นทอดผ้าบางสุกุล เรียนเชิญครับ รูปขึ้นพิจารณา ผ้าบางสุกุลครับนิมนต์ครับ พิจารณาผ้าบางสุกุลกราบนิมนต์ครับ
นิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
น้องขึ้นรถโดยสารซึ่งผมเป็นผู้ รับจ้างโดยสารเป็นนักเรียน ที่มีอัธยาศัยดี เป็นบุคคลที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หลายได้ยืน ขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยน้องสักหนึ่งนาทีด้วยความเคารพนะครับท่านที่สะดวกยืนก็ยืนไม่สะดวกนั่งนะครับเชิญครับ รินทารามบ้านตะเกียวเจ้าคณะตำบลตะเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับ เชิญครับ ดอกไม้จันทร์นะครับน้องๆทั้งหลายนะครับ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ขอเชิญครับ เจ้าภาพรอดอกไม้ผ้านิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้ครับ ครับท่านผู้นิยมนั่งรอนะครับตามแนวดอกไม้จันทร์นะครับถึงแม้ว่าอายุจะเป็น ผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นก็ได้นะครับมีบ่ามีบ่านะครับท่านก็ได้นับอาศักดิ์นะครับ อายุนะครับ ก็นับอย่างนั้นพระอาจารย์อธิบายไม่ได้เลย นะครับอาจารย์สูงอายุกว่านะครับยกได้อย่างนั้นนะครับ การจริตแบบครบ ต่างๆนะครับก็ ในการประกอบพิธีนะครับและประกอบพิธี การ ในระหว่างที่รอพวงดอกไม้จันทร์นะครับ ผมขออนุญาตนำเรียน หลักการนิดหนึ่งนะครับเป็นในแง่จิตใจนะครับ ถ้าเราพอถือดอกไม้จันทร์ถ้ามีพระอาชนียกมือไหว้นะครับขอให้ครูยกมือไหว้พวงดอกไม้จันทร์นะครับ อาจจะมีคนเป็นคณะจะมีคนถือผู้รับไหว้ได้นะครับ ขออนุญาตไหว้หลวงพ่อพวงดอกไม้จันทร์บอกว่าจง การไม่สมควรนะครับ แต่ถ้าพระครูบ้านเราก็ไม่สูงเท่าไหร่อย่างนั้นนะครับแต่ได้พอหลักการจริงๆนะครับผมนำเรียนให้ทราบอย่างนั้นครับพระที่ อยู่เป็นบกร การ งานศพนะครับมาเยอะพอสมควรนะครับก็ศึกษานะครับการประกอบการนำเรียนเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ศึกษามานะครับ ก็คิดว่าอย่าคิดว่าผมสอนก็แล้วกันนะครับเป็นเคล็ดยาวๆที่นำมาเรียนเพื่อประกอบให้หลวงพ่อนะครับ ท่านผู้เกียรติที่มีฤกษ์มีงามนะครับ ผมได้เรียนแจ้ง มรดก ในวัดนะครับมีห้องน้ำอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือของผมนะครับอยู่ฝั่งตะวันออกของ เขาเรียกว่าศาลาบำเพ็ญกุศลศพนะครับจะมีนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับร่มไม้นะครับก็ใช้ได้นะครับตรงนี้ก็มีผ้าแพรใส่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ทั้งสองที่นะครับ เป็น งานศพ ของน้องปุ๊กนะครับหรือน้องตะวันนะครับ เป็นการไว้ศพ ความใจสำหรับ ผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ อายุยังน้อยๆอยู่นะครับแล้วก็ ครอบครัวนี้นะครับสูญเสียบุตรสาวไปแล้วถึงสองท่านนะครับ คนที่จัดการน้ำนะครับแดดร้อนมากนะครับ ขยับรถหาที่ร่มหน่อยได้ไหม <laughs> เห็นฝั่งนี้ครับขยับได้นะครับขยับได้นะครับ หาที่ร่มๆก่อนก่อนนะครับ ที่จริงแล้ว ที่วางอยู่ด้านหลังของ ศาลาบำเพ็ญกุศลนะครับมีเตียง วางตรงนั้นนะครับแต่อาจจะไม่สะดวกเกรงว่าจะต้องยกขึ้นรถลงก็ขยับรถให้อยู่ที่ร่มหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ก็จัดไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ตอนท้ายหลังจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลูกหลานนะครับญาติพี่น้อง จับภาพไว้เป็นอนุสรณ์ได้นะครับ สำหรับจับภาพคนที่จะรับประทานทางที่ดี พระสุโธ นะครับ ก็ สามารถจับภาพเป็นอนุสรณ์ได้นะครับ